ย สวัสดีค่ะ พี่พี่มัธยมมาศึกษาปีที่สามวันนี้มาเรียนกับครูยาเรื่องนี่ การออกแบบเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่าง สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับโลหะใช่ไหมคะว่าโลหะคืออะไร คราวนี้เรามารู้กันนะคะว่าโลหะเนี่ยที่เป็นเหล็กกล้าเนี่ยสามารถทำอะไรบ้างกับอุปกรณ์การช่างเนาะอ่ะก็จะสามารถทำค้อนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งค้อนเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติการทำงานที่แตกต่างกันออกไปเนาะ อย่างเช่นค้อนงอเนี่ยก็ใช้สำหรับตอกแล้วก็งัดตะปูเนาะ ค้อนช่างไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้สำหรับตอกตะปูไฟฟ้าที่ทำกับไม้ แล้วก็ส่วนไอ้ที่แหลมๆนี่นะคะ สามารถฉลุไม้ได้เนาะ อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ยค้อนวงกลมก็ใช้สำหรับตอกชิ้นงาน อ่า ต่อไปก็พวกเหล็กเนี่ยยังสามารถทำคีมต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นคีมไฟฟ้า คีมดัด คีมขด หรือว่าคีมอ้าปากเนาะ แล้วก็ขันขันพวกท่อน้ำอะไรก็ได้ นี่คือคุณสมบัติของเหล็กนะคะ ที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหล็กที่มาผสมนะคะ ระหว่างอลูมิเนียมเนาะ ที่จะมาใช้ในเครื่องมือการวัดระดับพื้น เวลาช่างทำพื้นเนี่ยเขาก็จะเอาตัวนี้เลยค่ะ วัดว่าระดับพื้นเนี่ยมันเท่ากันหรือไม่เนาะ อ่า ต่อไปไขควง อ่า ไขควงก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ไขควงเป็ด ไขควงแฉก สามเหลี่ยม อ่า สามแฉก สี่แฉกเนาะ อ่า ก็แล้วแต่การใช้คุณสมบัติของมัน ซึ่งตัวน็อตเนี่ยที่มีส่วนผสมอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็จะมีรูปแบบหลากหลายรูปแบบเนาะ อ่า ต่อไปตลับเมตร ตลับเมตรนี้ทำมาจากข้างในจะเป็นสี่เหลี่ยมทำส่วนมากจะทำมาจากในรูปแบบของสังกะสีนะคะ อ่า ต่อไปอุปกรณ์ช่างอันนี้ เดี๋ยวครูยาจะให้ลูกออกแบบนี่แหละ ประแจ ประแจนี่แหละ ประแจอันนี้ดีกว่า อ่า ประแจอันนี้หรือประแจอันนี้ก็ได้ อ่ะ ครูยาให้ออกแบบประแจนี้เนาะ เดี๋ยวครูยาจะสอนว่าทำยังไง พวกประแจเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเลย เหล็กจริงๆเนาะ ไม่มีส่วนผสมอะไรทั้งสิ้น ซึ่งทำมาจากเหล็กกล้าล้วนๆเลย พวกสะพานก็ทำมาจากเหล็ก อ่า ไฟฉายก็เป็นอุปกรณ์การช่าง ซึ่งในฐานของมันเนาะก็จะเป็นฐานที่มันหุ้มเนาะ ปอกเปลือกฐานข้างนอกก็จะเป็นเหล็ก อ่า ส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นดีบุกเนาะ เป็นเหมือนกับแร่อะไรสักอย่างที่ใช้สำหรับในการกระจายไฟ อันสุดท้าย เอายังไม่สุดท้ายมีสุดท้ายหนึ่ง คัตเตอร์ก็ทำมาจากเหล็กนะจ๊ะ ใบมีดคัตเตอร์เนาะ อ่า อันสุดท้ายคือเลื่อย เลื่อยชนิดต่างๆ ก็ทำมาจากเหล็กนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวครูยาจะพาลูกไปออกแบบ ไปออกแบบการทำเครื่องมือแบบสามมิติ อ่า เดี๋ยวครูยาจะส่งเว็บให้นะคะ ครูยาจะส่งเว็บให้ ตอนนี้ดูครูยาทำก่อนเนาะว่าครูยาทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวครูยาขออนุญาตแชร์หน้าจอ โปรแกรมตัวนี้เลย เดี๋ยวครูยาส่งเข้าไปใน Message ให้นะคะ ในกล่องข้อความ แล้วก็เดี๋ยวครูยาจะส่งเข้าไปในกลุ่มการงานให้ด้วยเนาะ โปรแกรมตัวนี้ใช้สำหรับการออกแบบในรูปแบบของสามมิติ อ่า ทิสคิสคัสเนาะอ่าโดยการทำทำยังไงล่ะ โดยการล็อกอินก่อน ถ้าลูกไม่เก่งภาษาอังกฤษคลิกขวาเนาะ แล้วก็เลือกคำว่าแปลภาษาไทย เลือกคำว่าแปลภาษาไทยเนาะ แต่ครูยานี้ได้อยู่ภาษาอังกฤษพอถูพอไถอ่า อ่า แล้วก็มาตรงที่คำว่าเข้าระบบนะคะ เดี๋ยวครูยาแปลเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม เข้าระบบ Syncing นะคะ Sync in เข้าไปเลย แล้วก็ให้ลูกล็อกอินด้วยการใช้ Google นะคะ ล็อกอินโดยการใช้ Google ตัวนี้นะ อ่า ล็อกอินโดยการใช้ Google ตัวนี้นะ ถ้าหนูไม่ล็อกอินโดยการใช้ Google เนี่ย การทำงานอาจจะยากก็ได้ อ่า ล็อกอินโดยการใช้ Google โดยการใช้ Gmail ของครูยานี่คือครูยาเข้าไปล็อกอินแล้วเนาะ โดยใช้ อ่า ชื่ออีเมล ชื่อ Gmail ของเราแล้วก็รหัสผ่านนะคะ รอระบบมัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ขึ้นมาแป๊บหนึ่งมันก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราก็มา create design งานเลย อ่า create design งานคือการสร้างชิ้นงานใหม่หนึ่งชิ้นงานขึ้นมานะคะ ก็ new design เลย กดเข้าไปเลยค่ะ ภาษาไทยนี่ถ้าลูกแปลเป็นภาษาไทยก็คือการสร้างชิ้นงาน หนูก็จะได้นี่เลยค่ะ หน้าต่างมาหนึ่งหน้าต่างเนาะ กับเหมือนกับกระดาษ เอ สี่ wallpaper อะไรสักอย่างนี้เลยค่ะ แต่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายต่างๆ นานาได้ โดยมาที่ลูกบาศก์ตัวนี้นะคะ หนูก็จะเห็นว่างานของหนูเนี่ยตีลังกาไปไหนมาไหนได้หมดเลย ตัว top นี่ก็คือจะอยู่ข้างบนเนาะ อ่า นี่ด้านหน้า ด้านข้างซ้าย ขวา ด้านหลัง ข้างใต้ ทำได้หมดเลย อ่า นี่จะทำได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวครูยาจะสร้างชิ้นงานหนึ่งชิ้นงานให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ อืม ครูยาขอย่อให้มันเล็กลงหน่อย หนูจะได้มองเห็นได้ง่ายๆเนาะ เวลาการสร้างชิ้นงานเนี่ย หนูเห็นแถบเครื่องมือข้างๆไหมคะ แถบเครื่องมือข้างๆนี้เนี่ย สามารถเลือกได้นะ ตรงนี้คือตัวโปร่งแสงสำหรับไว้ใช้ทำการเจาะเนาะ การเจาะให้มันเป็นรูในรูปแบบที่เราต้องการเนาะ ส่วนตัวทึบเนี่ยไว้ใช้สำหรับสร้างชิ้นงาน อ่ะเดี๋ยวเรามาทำฟันเฟือง ฟันเฟือง เรามาทำประแจกัน อ่ะ อันดับแรก เดี๋ยวครูยาจะทำประแจสองรูปแบบให้ดูเนาะ รูปแบบแรก ข้างบนเป็นหัวกลม ข้างล่างเป็นหัวเหลี่ยมเนาะ ทำเป็นหัวกลมก่อน ปึ๊บ อ่า แล้วก็ขยาย อ่ะ เราอาจจะกำหนดของเราเองได้ อาจจะเป็น เอาประมาณ แปด ก็ได้ ให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันเป็นวงกลมทั้งหมดอ่ะเนาะ แปดเล็กไป อ่ะ สามสิบ อ่ะ สามสิบ ความสูง ความสูง เดี๋ยวครูยาจะซูมไปนะคะ ความสูง ความสูง เดี๋ยวครูยาจะซูมไป อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ชวบอ่าครูยาซูมไปก่อนนะอ่าครูยาซูม แล้วเราก็ใช้ตัวสีแดงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ย แล้วก็คลิกตรงข้างล่างนี้นะคะครูยาซูมให้อีกเผื่อมองไม่เห็น อ่า สามเหลี่ยมนี้เนาะเหมือนหยดน้ำเนี่ย แล้วเราก็คลิกตัวสีแดงนี้นะคะ กดค้างไว้นะลูก แล้วก็ลากมันลงมา เราก็จะได้ความสูงของชิ้นงานเราเนาะ อ่า ความสูงของชิ้นงานเรา อืม อย่างเช่นอันนี้ครูยาจะเอาความสูงแค่ ห้าก็พอ ห้าหรือหกก็ได้ เอาหกก็ได้ เผื่อหนูจะได้เห็นมากขึ้น อ่าครูยาซูมออก อ่าครูยาซูมออกไปแล้วนะ อ่า หลังจากนั้นครูยาก็ทำต่อค่ะ ทำด้ามมันเนาะ เดี๋ยวครูยาเลื่อนมาตรงนี้นิดนึง หนูจะได้มองเห็นได้ง่ายๆ อ่า ทำด้ามมันต่อนะคะ คราวนี้ทำด้ามมันครูยาก็จะใช้สี่เหลี่ยมลูกเต๋า สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ลูกเต๋าแหมครูยาเปลี่ยนสีก่อนดีกว่า เป็นสี อ่ะ แล้วครูยาก็เหมือนกัน ซูมเข้าไปให้เห็นชิ้นงานก่อนเนาะ พอเราวาดวาดวางแล้วนะคะ ให้วางเหลื่อมกันนิดนึง สวัสดีครับ มีน้องมาแอบดูด้วยครูยาสอน อ่ะ คลิกเหมือนกัน ตรงนี้ แล้วก็ปรับขนาดก่อนให้เหลือขนาดเท่ากับ หก เหมือนกันเนาะ แล้วก็วางให้มันเหลื่อมๆกัน อ่า เดี๋ยวครูยาขออนุญาตซูมเอาออกก่อน อ่า ลบออก แล้วก็กำจัดความยาว กำหนดความยาวได้เลย จะเอาความยาวเท่าไหร่ แล้วแต่ลูกเนาะ up to you อ่า กว้างยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ลูกเนาะ อ่า ตามใจลูกได้เลย อ่า แล้วก็กรุณาวางให้มันเหลื่อมชิ้นงานกันหน่อยนะคะ เหลื่อมชิ้นงานกันนิดนึง อืม เหลื่อมแบบนี้เลยนะ เหลื่อมชิ้นงานกันหน่อย อยากจะซูมให้ อ่า ให้มันเหลื่อมชิ้นงานกันแบบนี้นะคะ เหลื่อมๆหน่อยเนาะ เพื่อที่มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไร ต่อกันได้นะคะ อ่า พอเราต่อกันเสร็จเนาะ เรามาทำการกรุ๊ปมันหน่อยดีกว่า โดยใช้รูปแบบของเหมือนกับ Word เลย แต่เราใช้รูปแบบของ selection เข้ามา select มันเลย คลุมทั้งหมดเนาะ แล้วไปที่ตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์นี้ อ่า สัญลักษณ์นี้นะคะ ในการกรุ๊ปมันเนาะ หรือว่าจะใช้ Ctrl G ก็ได้ คุณยา back กลับก่อน back กลับ เราสามารถใช้ Ctrl Z กลับได้นะ อ่า คุณยากรุ๊ปใหม่ แล้วก็ใช้ Ctrl G G Girl เด็กหญิงนะคะ เราก็จะเห็นเลยนะว่าชิ้นงานของเราเนี่ย มันรวมเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว อืม เห็นไหมคะว่ามันรวมเป็นชิ้นเดียวกันแล้ว อ่า นี่คือรวมเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะ พอคราวนี้เราจะมาเจาะตรงกลางนี้จะเจาะยังไงล่ะ เจาะง่ายนิดเดียวค่ะ โดยการใช้ตัวนี้เลย วงกลมที่เป็นรูปบากนี่แหละค่ะ ที่เป็นรูปโปร่งแสงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวคุณยายกลับขึ้นมานิดนึง อ่า เอามาไว้ตรงกลางเลย เลื่อนมาเลยนะ เมื่อกี้ของเราขนาดกว้าง สามสิบ ใช่ไหม เราก็กำหนดมันใหม่เนาะ ของเรากำหนดได้ คลิกตรงนี้นะคะ ในการกำหนด ครูยาซูมให้หนูมองเห็น อ่า คลิกตรงนี้นะคะ มันจะเป็นความกว้างขององศาเนาะ แล้วก็แค่ ยี่สิบห้า ก็ได้ อ่า ยี่สิบห้า ทั้งสองอันเลย เราไม่ต้องมานั่งวัดอยู่เนาะ อ่า แล้วก็จับมันไว้ตรงกลาง ลูกเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นตัวสีเทาๆอยู่ ตัวสีเทาๆนี้แหละคือตัวที่มันจะตัดเนาะ เราดูได้เนาะ ดูข้างหลัง นี่ จัดได้ให้มันอยู่แล้วระหว่างกลางได้เนาะ ไม่ให้มันเหลื่อมกันออกไป อ่า ลูกเต๋าเรากลับได้กลับไปกลับมาได้ อ่า หมุนทางนี้ก็ได้ อ่า เราก็จะเห็นองศาของมันหมดเลย อ่า อยู่ที่เราเนาะ ว่าเราจะปรับให้มันเห็นมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการกรุ๊ปเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่ให้เป็นการงงเนาะ เอามันลงมาหน่อย อ่า ขนาดเท่ากันเนาะ หก ก็ได้ อ่า แล้วเราก็จะเห็นมากขึ้นว่าเดี๋ยวมันจะต้องตัดเหลือขนาดนี้เนาะ อ่า คราวนี้เราก็ทำการกรุ๊ปเหมือนกันค่ะ ครูยาขออนุญาตย่องานนะคะ อ่า select เหมือนกัน กรุ๊ปไว้เลย แล้วก็จัดกลุ่มมัน อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะกลายเป็นรูโบเลย นี่ ได้ประแจข้างบนแล้วนะ คราวนี้เราจะมาทำประแจข้างล่างบ้างล่ะ ทำยังไง ทำง่ายนิดเดียว เหมือนกัน รูปทรงสี่เหลี่ยม เอามาเลย เอาหกเหลี่ยมก็ได้ เอาหกเหลี่ยม อืม หกเหลี่ยมมา ปุ๊บ ตั้ง ขยายมันหน่อย ให้มันพอที่จะแบบดูให้มัน balance balance กันอะเนาะ อ่ะ ปุ๊บ เดี๋ยวครูจะใช้ตัวนี้ อ่า จะได้มองเห็นมากยิ่งขึ้น ขอซูมงานเข้าไปนะคะ อ่า คราวนี้ก็ลดขนาดมันเหมือนกันเนาะ คลิกที่สีแดงค้างไว้เนาะ ตัวปุ่มสีแดงเนี่ยค่ะ สี่เหลี่ยมนี้แหละค่ะ แล้วก็ลากลงมา อ่า ให้ขนาดเท่ากับหก แล้วก็จัดระดับของมันเนาะให้เท่ากัน อ่า ถ้าหนูตาลายหนูใช้ top เนาะ ดูตรงกลาง อ่า ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็ย่อขยายดูเนาะ ย่อขยายชิ้นงานดูว่ามันจะเป็นแบบไหน กระดาษมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ที่ลูกปรับลูกบาศก์นะคะ อ่า ลูกบาศก์ข้างบน อ่า ครูยาจะให้มันกว้างหน่อยเนาะ ไม่ใช่ให้มันกว้างหน่อย ให้มันยาวหน่อย อ่า ครูยาก็เลื่อนมา เหมือนกับใช้รูปทรงของ Word นั่นแหละค่ะ สามารถใช้ลูกศรขึ้นลงได้ หรือว่าใช้ control ในการค่อยๆปรับได้เนาะ อยู่ที่เราว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็พอเราจัดได้ระดับเสร็จกรุ๊ปมันเหมือนเดิมค่ะ กรุ๊ปมัน select เนาะ แล้วก็กรุ๊ปให้มันเป็นชิ้นงานเดียวกัน แต่ถ้าชิ้นงานของเราไม่เรียบร้อยเนาะ แบบนี้เนาะ มันไม่เรียบร้อยล่ะ จะทำยังไง ในเมื่อมันเหลื่อมกันแบบนี้ทำยังไง ง่ายนิดเดียวค่ะ กด Ctrl Z Back กลับ หรือว่าใช้ลูกศรนี้นะคะ ลูกศรนี้ย้อนกลับก็ได้ อ่า ทำการจัดใหม่ ให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน อ่า ให้มันใกล้ๆกันเนาะ อ่า ขยายออกมาหน่อยก็ได้ แล้วแต่ว่าหนูจะทำแบบไหน ได้ทั้งนั้นเลย อ่า อืม แล้วคราวนี้ก็ย่อมันดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำการกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเจาะตรงกลางกันเนาะ ว่าตรงกลางนี้เราจะเจาะยังไงดี อ่า เจาะง่ายนิดเดียวเราใช้สี่เหลี่ยมเลย สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ตัวนี้เนาะ อ่า สี่เหลี่ยมลูกบาศก์นี้มาเลยจ้า มาใส่ตรงนี้เลย เรามาดูตัวท็อปข้างบนเนาะ เราจะได้มองเห็นได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ซูมชิ้นงานไป อ่ะ เราทำให้มันเล็กหน่อยจ้า ทำให้มันเล็กหน่อย ย่อมันเลยจ้ะ อ่า ย่อมันเลย ย่อให้มันเล็กหน่อย อ่า แล้วก็ลองซูมเอาออก จัดให้มันอยู่กึ่งกลางดีๆ เราจะได้มองเห็นง่ายๆเนาะ อ่ะ ย่อมันดูสิ ดูชิ้นงาน อ่า ว่ามันได้อยู่ไหม ไม่นั้นก็ดูข้างหลังมันก็ได้ข้างล่าง อ่า เราก็จะมองเห็นได้ง่ายเนาะ อ่า จะกลับไปตีลังกาซ้าย ตีลังกาขวา ตีลังกายังไงก็ได้ มันทำได้หมดเลยค่ะ จะจัดด้านหน้าด้านหลังได้หมด นี่มันไปได้หมดเลยค่ะ อ่า แบ็คข้างล่างครูยามาดู อืม เห็นไหมคะ คราวนี้ก็จัดระดับของมันให้เท่ากับหกเหมือนกัน อืม ก็ย่อมันเลยจ้ะ อืม ย่อมันเลย ลงไม้เหลือแค่หก อ่า แล้วเราก็ทำการกรุ๊ปเหมือนเดิม ทำการกรุ๊ปเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่า แล้วก็ปึ๊บ โอ้ ขอโทษ ต้องใช้ระบบโปร่งแสง ครูยาขอโทษ โอ้ มันกลับไปไหน แป๊บหนึ่งนะคะ แก้ไขชิ้นงานก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ ครูยาผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ อ่า เดี๋ยวแก้ไขชิ้นงานก่อน อ่า แก้ไขได้ นี่ก็ delete ไปก่อนเนาะ อ่า ใช้ในการโปร่งนะคะ โปร่ง ใช้โปร่งแสงขออภัยด้วย ครูยามึนนิดนึง ตื่นเช้าไปหน่อย อ่า ใช้สี่เหลี่ยมโปร่งนี้เนาะ ในการทำ เพราะว่าครูยาบอกแล้ว ถ้าอยากให้มันโปร่ง หรือว่าอยากให้มันเป็นรูเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวโปร่งแสงเข้ามาช่วยเนาะ อ่า ทำการย่อมันก่อนเหมือนเดิม ให้มันเล็กหน่อยเนาะ อ่า แล้วก็เลื่อนมัน จะลึกขนาดไหนก็ได้ แล้วแต่ลูกเนาะ แล้วแต่ความต้องการของลูกเลย แล้วก็ดูข้างล่าง อ่า ดูข้างใต้หน่อยก็ได้ว่า เออ มัน balance กันหรือยังนะ ถ้ามัน balance กันแล้ว จัดให้มันอยู่ในระดับที่เท่าเทียมกัน อ่า อ่า แล้วกับหกใช่ไหม แล้วเราก็ทำการกรุ๊ปมันเลย อ่า ครูยาย่อหน่อย ทำการกรุ๊ปเลยจ้ะ select ไป กรุ๊ป อ่า เท่านี้เราก็ได้ประแจของเราละ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ สีตามรูปแบบใจชอบของหนูเลย เหมือนตอนแรกครูยาจะเป็นสีน้ำตาลอมส้มเนาะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาลนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสีชมพูก็ได้ สีอะไรก็ได้ แล้วแต่ลูกเนาะ แล้วแต่ลูกว่าลูกอยากจะทำให้มันอยู่ในสีไหน เท่านี้เอง ยากไหมคะเด็กๆ ยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
ยาก ไม่ยากครับ อ๋อ ถ้าแบบนี้ครูยาให้ทำแล้วก็ส่งครูยาใน Google Form นี้ทำได้ไหมคะ
อืมทำอืมไม่ยากแต่ทำไม่ได้ครับ
<chuckles> ไม่ยากแต่ทำไม่ได้หรอ เดี๋ยวไปดูวิธีการเซฟ ดูวิธีการเซฟ เดี๋ยวครูยาทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ส่วนวิธีการเซฟเนาะ เรามาใช้ในตัวสามเหลี่ยมนี้ ที่เป็นเหมือนกับตัวจุดๆนี้แหละค่ะ อ่า ในการเซฟงานของเราเนาะ มากดที่ฟันเฟือง อ่า กดที่ฟันเฟือง พิมพ์ชื่อของตัวเองลงไป อย่างเช่น เด็กหญิง เด็กหญิงเด็กชายอะไรก็แล้วแต่เนาะ โอ้ย เครื่องไปอีกแล้ว เอาใหม่ เซฟก่อน อ่า ฟันเฟือง ไม่ต้องเด็กหญิงก็ได้ อ่า ยาทินทาพึ่ง โอเค เลขที่ เก้าสิบเก้า แล้วกด Public เนาะ หรือว่าสาธารณะนั่นเอง กด Public หรือสาธารณะ แล้วก็กด Save อ่า แล้วก็ปิดตัวนี้ไปเลยจ้ะ แล้วเราก็มาที่โลโก้ของมันเนาะ Tinkercad คลิกเข้าไป แล้วก็รอดูชิ้นงานของเรานี่มาแล้ว ประแจของเรา เวลาก๊อปงานส่งครูยาให้มาตรงที่ลิงก์นี้นะคะ ตัวนี้แหละที่เป็นเหมือนรูปโซ่นี่แหละ คลิกเข้าไป แล้วก็ก๊อปลิงก์นี้นะคะ คลิกขวาคัดลอก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คลิกขวา Copy แล้วก็มาคลิกขวา แพสชิ้นงานส่งได้เลยใน Schoolbrite อ่ะ ลูกลองเปิดดูที่ครูยาส่งไป ลูกเปิดมองเห็นฟันเฟืองครูยาไหม เปิดได้เลยค่ะ ลองเปิดเลยค่ะ ที่ครูยาส่งในเมสเซจไปเนี่ย ว่ามองเห็นฟันเฟืองครูยาไหม กดดูได้เลยแล้วบอกครูยาด้วยค่ะ ดูแล้วสี่คน
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว ลูกแชร์หน้าจอให้ครูยาได้ไหม ครูยาจะได้รู้ว่าหนูเห็นหรือไม่เห็น กดแชร์หน้าจอได้เลย ครูยาอนุญาต แชร์ได้ไหมครับ
แป๊บนึงครับ
ได้ครับผม คนอื่นเปิดได้ไหมคะ เพราะเดี๋ยวครูยาจะให้ทำส่งในสกูลไบนะ เดี๋ยวครูยาจะทำให้ดูอีกรอบนึง จะทำประแจทำไขควงหรือว่าทำอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกเลย จะทำเอ่อเลื่อยก็ได้ ทำอะไรก็ได้ แชร์ได้ไหม โอ้ยท้อง
เออ ครับครับ
ท้องร้องอ่ะ ไม่มีใครเปิดกล้องเลยพี่ม.สาม อ่า นี่มาแล้ว อ่า สามารถที่จะ เออ หมุนลองหมุนชิ้นงานลองใช้ตัวท็อปกับตัวเนี่ย หมุน อ่า ขึ้นลงได้แล้ว เออ เก่งมากเลย แสดงว่าได้อยู่ อ่า เดี๋ยวครูยาทบทวนให้อีกรอบนึง อ่า ลูกปิดหยุดการแชร์ให้ครูยาค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวครูยาทบทวนให้อีกรอบนึงเนาะ เพื่อการง่าย ไอแบบที่สอง ถ้าครูยาทำประแจในแบบที่สองเนาะ create งานเหมือนเดิม อ่า ดีไซน์งานเหมือนเดิมนะ ไปแบบช้าๆ แต่ได้ผ้าเล่มไม่งาม อ่ะ เริ่มทำต่อใหม่ ใช้รูปแบบของ อ่ะ ครูยาทำหัวเป็นเหลี่ยมบ้าง หัวหกเหลี่ยมบ้าง อ่า ปึ๊บ ครูยาก็ขยายเนาะ อ่า ขยายมาตามเท่าที่หนูจะทำเนาะ เช่นครูยาจะเอา สี่สิบ มันจะได้ balance กันหมดทุกอันไง มันจะได้สวยๆไง อ่า กำหนดได้เลย อ่า ซูมชิ้นงานไป แล้วเวลาย่อให้มันสูง ความสูงของมันเนาะ เรากำหนดได้ อ่า คลิกตรงนี้ที่เป็นสีแดงนะ แต่ถ้าหนูคลิกอย่างเงี้ย มันก็จะ ถ้าหนูไม่คลิกเนาะ หนูมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย หนูก็ต้องคลิกสีแดง แล้วก็กดปุ่มสีแดงค้างไว้ คลิกลากลงมากำหนดของเราเองจะเป็น ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด เป็น แปด ก็แล้วแต่เนาะ อ่า หลังจากนั้น เราก็ทำการทำขามัน ทำตัวด้ามจับมันเนาะ อ่า โดยการทำแบบนี้ ครูยาก็จะใช้สี่เหลี่ยม หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของทรงกระบอกก็ได้ เอาทรงกระบอก อ่ะ แล้วแต่เนาะ จะเป็นทรงไหนก็ได้ อ่า เลื่อนความยาวออกมา ครูยาว่าทรงกระบอกมันไม่ มันทรงกลมมันไม่โอเค ใช้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมน่าจะโอเคละ อืม ปึ๊บ แล้วก็ลาก ลากความยาวออกมาเลย อ่า ลากมา ซูมชิ้นงานหน่อย เราจะได้มองเห็นเนาะ อ่า แล้วก็ทำให้มันเหลือแค่ เจ็ด ใช่ไหม เมื่อกี้ เจ็ด เนาะ อ่า เจ็ด แล้วก็ให้มันเหลื่อมๆนิดนึง อ่า เหลื่อมๆนิดนึง คราวนี้เราก็ทำการกรุ๊ปมัน กรุ๊ป อ่า เรียบร้อย ทีนี้เรามาตัดข้างในเนาะ โดยใช้ตัวโปร่งนะคะในการตัดเนาะ อ่า ครูยาก็ตัด ครูยาซูมชิ้นงานหน่อย อ่า ซูมชิ้นงาน แล้วครูยาก็ปรับให้มันเหลือแค่ หก เท่ากัน หก หรือ เจ็ด อ่า เจ็ด อ่า แล้วครูยาก็จะลองดูว่า เออ มัน balance กันหรือยังนะ อ่า ถ้ายังไม่ balance เราก็ย่อสักหน่อยเนาะ ให้มันอยู่ระดับที่เท่ากันนะคะ อ่า เดี๋ยวครูยาก็จะดูข้างใต้ อ่า แล้วครูยาก็ซูมชิ้นงานออกดู อ่า มันเบี้ยว อืม หมุนตีลังกาได้ตามใจเลยนะคะ อ่า ครูยาก็จะดูชิ้นงาน ปุ๊บ อ่า น่าจะได้ละ ก็กลับที่เดิม อ่า ทำการกรุ๊ปค่ะ อ่า หรือว่ากด คอนโทรล จี ก็ได้ นี่ ก็ได้ประแจละ หนึ่ง อัน ยากไหมคะ ทำการเซฟต่อ เราจะเซฟยังไงล่ะ เอาประแจหัวเดียวเนาะ ที่ด้ามจับ อ่า ทำการเซฟโดยใช้ปุ่มนี้นะคะ ในการบันทึกเนาะ อ่า แล้วก็กดที่รูปฟันเฟือง พิมพ์ชื่อของตัวเองเข้าไป อ่า เก้าเก้าสอง เก้าเก้าเก้า อ่า แล้วก็ Public เนาะ กดเซฟ อ่า รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปิดเลย ไปที่ตัวโลโก้ของมัน อ่า เพื่อที่จะเห็นชิ้นงานของเราทั้งหมดนี้แหละว่ามันเป็นยังไง อ่า มาแล้ว ก็กดเข้าไป ทำการส่งลิงก์เนาะ โดยการใช้ตัวโซ่นี่แหละ แล้วก็ก๊อปลิงก์นี้มา แล้วก็มาส่งใน Schoolbright ยากไหมคะเด็กๆ ครูอยากให้ทำฟันเฟืองก็ได้ จะเป็นสองหัวหรือหัวเดียวก็ได้ โอเคไหม ทำให้ทำประแจ โอเคไหมคะ
ผม
โอเคไหมคะ ไหมคะ ตื่นกันสักนิดนึง เรียนเช้าเกินไปลูกๆก็จะไม่ค่อยตื่น โอเคไหม ครูยาจะสั่งงานใน Schoolbright นะ ตามนี้แหละ ใครไม่เข้าใจบ้างคะ พี่ม.สาม ช่วยมีปฏิกิริยาตอบรับกับครูยาสักนิดนึง สอนพี่ม.สาม เหมือนครูยาพูดอยู่คนเดียว พร่ำอยู่คนเดียว เข้าใจไหมคะเด็กๆ
ใช่ครับ
เข้าใจครับอยู่คนเดียวเนาะ แสดงว่าต้องมีคนส่งงานครูยาอย่างน้อยหนึ่งคนแน่นอน เดี๋ยวครูยาจะต้องนั่งรอกลายเป็นรากงอกอีกแล้ว โอเค นั้นหนูสามารถกลับไปทำได้เลยเนาะ เดี๋ยวครูยาส่งลิงก์นี้เข้าในการงานให้ด้วยเนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ถ้านั้น
ผมบ๊ายบายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นกันได้แล้ว